สวัสดีค่ะ ก็ชื่อปังปอนนะคะ ธิตารีดุลยประพันธ์ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยปังปอนเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนนะคะ ก็คือทำงานประจำมาก่อนค่ะ จะเป็น Sales Manager ที่บริษัท พี แอนด์ จี ค่ะ ก็คือบริษัทเนี่ยจะขาย Product พวกเกี่ยวกับแบบแชมพูนะคะ ครีมนวดผม พวกแบบน้ำยาซักผ้าอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือออกมาเป็นแบบ full time trader เต็มตัวแล้วนะคะ ก็เป็น full time trader มาได้ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ ก็สไตล์การเทรดนะคะของปังปอนจะเป็น swing trade ค่ะ swing trade รอบสั้น รอบกลาง แล้วก็แบ่งเงินบางส่วนมา day trade ค่ะ ก็คือสไตล์การเทรดเนี่ยจะเป็น swing trade กับ day trade เป็นหลักเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ กมลพัฒนพงศ์วรชัย อายุ สามสิบ นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือทำอาชีพเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ แล้วก็ เป็น sales manager ค่ะ คือเป็นตัวแทนประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสไตล์การเทรดอะค่ะ ก็คือจะเป็น swing trade แล้วก็ run trend ค่ะ โดยการปั้นพอร์ตจากพวกหุ้นหลักสตางค์แล้วก็ warrant ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อดุลครับผมก็ เคยก่อนก่อนจะมาเป็นนักลงทุนก็เป็นนักแสดงครับ แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงโม่หินครับ ชื่อว่าโรงโม่หินเขาใหญ่อยู่ที่สระบุรีครับผม ส่วนสไตล์การเทรดก็ผมเป็นสไตล์ all in แล้วก็ใช้ leverage เข้ามาช่วย จะเป็นแนว run swing แล้วก็แนว day trade ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณครับ แล้ว อันเนี้ยจะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ยมีอาชีพที่แตกต่างกันมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น full time trader อยากจะถามหน่อยว่าจุดเปลี่ยนอะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราให้หันมาลงทุนตรงนี้ ครับผม
อย่างจุดเปลี่ยนเลยค่ะที่สนใจการลงทุนก็คือตอนนั้นมันเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยมองว่าแบบเอ๊ะมันจะมีอะไรไหมที่แบบทำให้เราแบบได้รายได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มสนใจการลงทุน ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณขวัญเนี่ยปั้นพอร์ตนะคะจากสามแสนขึ้นมาเป็นสองล้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณขวัญช่วยแชร์นิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนั้นเนี่ยการปั้นพอร์ตของคุณคุณขวัญเนี่ยคุณขวัญไปโฟกัสยังไงแล้วก็เจอตัวเองอย่างไรอะค่ะ
จริงๆแล้วค่ะเริ่มต้นเลยค่ะคือยังไม่เจอตัวเองหรอกค่ะพี่เจิน
ค่ะ
ก็คือเล่นเองไม่ได้เรียน
เล่นเองเจ็บเอง
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเริ่มต้นเลยอ่ะตอนแรกพอร์ตสามแสนใช่ไหมคะพอเราโดนปั๊บตามสไตล์ค่ะเติมเงินเพิ่ม <laughs> เติมเงินเพิ่ม
ค่ะแล้วยังไงต่อเอ่ย
เสร็จแล้วก็ขาดทุนหนักค่ะ
อืม
ลบประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โหสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่จากสามแสนเป็นห้าแสนลบไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอหลังจากนั้นน่ะก็เลยมีน้อง น้องที่อยู่ในเนี้ยค่ะ
อา
ชวนมาเรียน เอส พี ทีอาร์
เฮ้ยมาเรียน SPTR กัน
ใช่ ตอนนั้นก็แบบ เอ๊ะ จะเรียนดีไหมนะ แบบ คือ คือด้วยเราแบบพอร์ตเราเล็กเนาะ เราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ย แบบค่าเรียนแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย สุดท้ายไปเจอค่าครูในตลาดนี่แหละค่ะ
อืม
ก็เลยมาเรียน แล้วหลังจากนั้นพอเราเรียนใช่ไหมคะ ก็ไปสนใจพวกหุ้นหลักสตางค์ แล้วก็เล่น warrant ก็คือปั้นพอร์ตจากตรงนั้นมาค่ะ
อืม
สไตล์การเล่นก็คือเป็นสายแบบใจเย็นถือรอได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเล่นแนวแบบโซนสะสมอยู่โซนล่าง ทำทั่ว ทำท่าเขาเรียกจะกลับตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปั้นพอร์ตจากตรง ตรงนั้นมา สามแสน ตอนนั้น take profit ก็คือล้านกว่า
อืม
ใช่ ก็เลยแบบว่าพอร์ตก้าวกระโดดเลย
ใช่ค่ะ โอ้โฮ สุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่
ครับผมโอเคมาต่อที่หนุ่มหล่อหน้าเข้มนะครับน้องน้องดุลก่อนไหมอ่ะเราสนใจมาลงทุนได้ยังไง
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนแรกก็ฝึกงานอยู่ในช่วงฝึกงานใช่ไหมฮะ แล้วคราวเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ ผมไปไปเที่ยว ผมไปนั่งชิล
เที่ยว
ใช่ ตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยฮะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับ
คราวเนี้ยปกติผมผมไปชิลกับเพื่อนก็ไปกับแก๊งอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ประเด็นน่ะ วันนั้นที่ผมไปอะมันไม่ปกติ
ไม่ปกติยังไงคะ?
เพราะว่าผมไปเจอพี่คนหนึ่งครับ
ครับ
เขามานั่งชิลแต่เขามากับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ซึ่งแบบผมแปลกใจมากว่าเขาทำอะไรของเขาอยู่ เพราะว่าคนอื่นเขามาสังสรรค์กัน แต่ว่าพี่คนนี้เขาเอาคอมเขามา แล้วเขา
กำลังปั่นงานส่งอาจารย์
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้น
<laughs>
แต่พอถามไปถามมาสรุป
ค่ะ
เขาเป็นเทรดเดอร์
อา
ผมก็เลยสนใจว่าเฮ้ยอาชีพนี้มันคืออาชีพอะไรวะ
ดูชิลจังเลยเนาะ
ใช่คือชิลมาเทรดที่ร้านชิลแถมแบบเขาเปิดพอร์ตให้ผมดูบวกวันละเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
สนใจฮะ
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนเลย
จุดเปลี่ยนแล้วแบบเฮ้ยไลฟ์สไตล์ก็ได้อาชีพก็ได้
อา แล้วด้วยความที่คุณดุลน่ะเป็นนักแสดงด้วย แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย แล้วอย่างงี้ เอ่อ พอหลังจากวันนั้นที่เห็นภาพนั้นน่ะ แล้วเกิด ทำ เป็นยังไงต่อคะ?
ก็ก็เลยคิดเลยว่าจริงๆอาชีพเนี้ยเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ผมอะอยากจะทำให้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
เพราะว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่บ้านเขามีมาให้
ค่ะ
นักแสดงก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะโชคดีที่ผมได้เป็น แต่สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมเลือกที่จะเริ่มต้นด้วยตัวเอง แล้วก็อยากจะทำให้มัน success ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อืมครับแล้วก็
ก็เลย
ก็เลยทำให้สนใจในการลงทุน
ถูกต้องฮะ
ค่ะแล้วก็คุณดุลก็จะปั้นพอร์ตด้วยการใช้สินค้าที่เป็น
แล้ว
leverage ทีนี้ เอ่อ ขออนุญาตถามต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าแล้วอย่างพอ ทำไมถึงเริ่มมาสนใจในสินค้า leverage อะคะ?
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าคือตลาดอะวิธีการปั้นพอร์ตมันมีหลายวิธีครับ คือบางคนอาจจะปั้นพอร์ตจากการที่แบบเล่นหุ้นแล้วได้ big shot หลายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าการที่คือตอนแรกอะผมยังไม่ได้ใช้ leverage แต่พอแบบบางช่วงบางช่วงอะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ใช่
เราอาจจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ครั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้ง
อืม
มันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ดังนั้นแบบด้วยความที่ hit rate เราก็ค่อนข้างโอเค เวลาเราเข้าอ่ะเรามั่นใจว่าเราเข้าปุ๊บมันต้องบินอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยเลือกใช้ว่าแบบ ถ้าเรามั่นใจทำไมเราไม่ใส่เต็มอ่ะ คือสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของคนอื่นอ่ะ มันอาจจะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราบางทีมันอาจจะไม่ใช่ สิบ เพราะมัน leverage
อืม อืม แล้วทีนี้การเรียนที่นี่ทำให้คุณดุลมั่นใจในการ
ประมาณนั้นนะ
เอ่อ เข้าไปลงทุนในสินค้าที่ใช้ leverage ด้วยหรือเปล่าคะ
ด้วยครับ เพราะว่าคือตอนแรกตอนเริ่มต้นนะฮะ จริงๆตอนเริ่มต้นใช้ leverage มันก็ มันก็มีโดนมากกว่าได้
อืม
แต่พอเราเริ่มแบบมีประสบการณ์ เรามีเหลี่ยมที่คมมากขึ้น เรามีแบบทักษะในการอ่านเกมว่าแบบตลาดแบบไหนที่เราควรใช้ ตลาดแบบไหนเราควรจะอยู่เฉยๆ
ค่ะ
มันก็ช่วยได้เยอะอะไรประมาณนั้น
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะปังปอน
ค่ะ
ค่ะทำไมถึงสนใจในตลาด
ก็ของปังปอนเนี่ยจริงๆปังปอนเนี่ยสนใจในเรื่องของแบบการลงทุนอยากที่จะเป็น full time trader เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
เรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะใช่
ใช่เพราะว่าเหมือนปังปอนเนี่ยไป search ว่าแบบอยากจะทำอาชีพที่มีเวลาว่างอยู่กับครอบครัวเยอะๆอยู่กับตัวเองแล้วก็มีเวลาให้น้องหมาด้วยนะคะติดน้องหมา
โอ้
แสแสดงว่าเป็นคนรักครอบครัว
ก็เลย ใช่ค่ะเป็นคนรักครอบครัวรักน้องหมาแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เลยมาดูว่าเอ๊ะมันมีอาชีพอะไรบ้างที่เราจะมีเวลาอยู่กับตัวเองได้เยอะๆอยู่กับครอบครัวได้เยอะๆอยู่กับน้องหมาได้เยอะๆเนี่ยก็เลยเป็นอาชีพเทรดเดอร์ที่ที่อยากจะทำมาตั้งแต่ช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีทุนยังไม่ได้มีทุนที่แบบจะมาลงทุนด้วยก็เลยเหมือนไปทำงานเป็นไปทำงานประจำก่อนเพื่อจะแบบเก็บเงินมาลงทุนในตลาดของปอนจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
อืม
ครับแล้วก็เอ่อของคุณปังปอนเนี่ยจริงๆเนี่ยคืออ่าเรารู้สึกยังไงว่าเพราะว่าคนอื่นเนี่ยบางคนก็เล่นใช้สินค้า leverage บางคนก็เปลี่ยนเมื่อพอร์ตโตในตอนเนี้ยพอร์ตที่เรายังแบบโอเคเราอาจจะเล็กกว่าสองท่านที่อยู่บนเวทีเนี่ยเรากดดันไหม
ไม่นะคะปังปอนว่าของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบบมีเกมของตัวเองเนาะมีเอ่อเกมที่ตัวเองจะต้องเจอแล้วก็จะต้องพัฒนาการเทรดของตัวเองค่ะในส่วนของปังปอนเนี่ยก็จะเป็นตอนนี้ปังปอนพอร์ตเล็กก็จะเป็นเล่นเหมือนเป็น swing trade แบบสั้นแล้วก็มีไปแบบ day trade บ้างแต่มองว่ามันจะเป็นเหมือนแนวทางในการพัฒนาตัวเองต่อจากนี้มากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าหากพอร์ตเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของใจเรื่องของแบบ position ที่เราต้องปรับเนาะก็จะเป็นเหมือนการพัฒนาของตัวเองหลังจากนี้มากกว่าแต่ว่าไม่ได้ไป
อืม
อืม
เปรียบเทียบกับคนอื่น
อยากถามน้องปังปอนหน่อยค่ะว่าแบบตั้งแต่ก่อนที่รู้จัก
ค่ะ
Super Trader Republic เนี่ยแล้วจนมาได้เรียนเนี่ยเห็นความแตกต่างของหรือว่าการพัฒนาการของตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
มุมไหนที่รู้สึกว่าเออเนี้ยฉันเปลี่ยน
อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องเรื่อง mindset ละค่ะเพราะว่าตอนที่ในช่วงแรกๆที่ปังปอนออกมาเป็นแบบ full time trader นะคะก็คือ มันพังมากเลยค่ะพี่เจินกับพี่วิกก็คือเหมือนกับว่าเทรดทั้งแบบว่าการเทรดพอร์ตของเราแล้วก็ mindset เนี่ยมันตีกันแล้วก็มันมันพังมากพอร์ตบางวันลบไปประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในในช่วง
อืมก็เคยเป็นคนที่พอร์ตขาดทุนมาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ในช่วงระยะแรกของการที่เอ่อมาเป็น full time trader นะคะแต่เหมือนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบพักก่อนเราก็เลยหยุดการเทรดก่อนแล้วเราก็แบบไปหาความรู้ค่ะก็คือ search พวกแบบ
ค่ะ อืม
search ความรู้แล้วก็ไปติดตามหลายๆคนในแบบในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะจนมาแบบมาติดตามพี่ซันแล้วก็แบบได้มาสมัคร เอ็ม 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 มาสมัคร เอส พี ที อาร์ นะคะก็เลยเหมือน
อืมก็คือ ได้ในส่วนของ mindset จากแนวคิดจากพี่ซันด้วยใช่ไหมคะหรือว่าอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเริ่มมาแบบเป็นเหมือนคุณครูคนแรกเลยที่แบบเข้ามาเรียนเพราะว่าไม่เคยยังไม่เคยเรียนแบบคอร์สเกี่ยวกับหุ้นมาก่อนนะคะแล้วก็มาเรียนแบบ
อืม
เอ็ม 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 เป็นแบบคอร์สแรกเลย
ค่ะ
ใช่
แล้วประทับใจไหมครับหรือหรือรู้สึกยังไงกับคอร์ส เอ็ม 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 แล้วว่าเพราะว่าเราลงคอร์ส เอ็ม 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 ก่อนใช่ไหมครับแล้วถึงมาเป็นสมาชิกของ Super Trader
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกประทับใจหรือมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็ที่นี่บ้างครับ
มีความรู้สึกว่าเอ่ออย่างในตอนแรกเลยอะค่ะเราจะค่อนข้างเหมือนจับทางไม่ได้ว่าเราเห็นแบบเห็นคนอื่นได้กำไรกันเห็นคนอื่นแบบเทรดแบบนั้นกันเราก็อยากจะตามเขาไปหมดแต่พอเรามาเริ่มเรียนเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดอะก็คือเราจะต้องแบบรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเราอะเป็นสไตล์ไหนเป็นสไตล์การลงทุนแบบไหนแล้ว
ค่ะ
sizing port ของเราเป็นยังไงเราควรจะเล่นแบบไหนค่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนอย่างแรกที่แบบประทับใจก็คือเพราะว่ามันเป็นเหมือนการที่ให้เราได้ค้นหาตัวเองก่อนแล้วก็เลือกทางที่เหมาะกับเราไม่ได้แบบว่าไปตามแบบไปตามใครอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเราสามารถค้นพบแนวทางของตัวเองได้นะครับจากการเรียนนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ
แล้วคุณขวัญนะคะแล้วเอ่อก่อนและหลังเข้ามาเรียนที่ Super Trader Republic เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกอย่างไรบ้าง
ต่างมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เรายังไม่ได้เรียนเลยอะคือเราก็ต้องหาเรียนออนไลน์แบบ YouTube ไปนั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือเอาจริงๆอะพอเราไม่มีครูอะเราก็เหมือนกับ
เคว้ใช่ไหมไม่เข้าใจใช่ไหมอืม
ไม่เข้าใจค่ะ ใช่ใช่ไม่เข้าใจแต่พอแบบมาเรียน เอส พี ที อาร์ ใช่ไหมคะคือขวัญอะเริ่มเรียน เอส พี ที อาร์ ปีหกสี่ต้นปีใช่ค่ะคือตอนนั้นอะพอเริ่มเรียนอะมันก็จะมีเลเวลมีอะไรให้เราทำอะ
ค่ะ
แล้วเราได้ทำการบ้านอะค่ะพี่เจินมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าแบบ
อืม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อโอเคละเข้าใจละทำไมว่า
คือมีขั้นตอนมากขึ้นอ๋อมันต้องเริ่มจากตรงไหน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนนั้นเราถึงขาดทุนหนักอะไรอย่างเงี้ยเราเสียเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อืม
ใช่พอตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับมีหลักการมากขึ้นทำให้เรามีเหตุผลว่าจะซื้อจะขายเพราะอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วของคุณดุลนะคะจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหมายถึงว่าอ๋อไม่ใช่ความแตกต่างระหว่างการมาก่อนก่อนแล้วก็มาเป็นมาเรียนที่ Super Trader Republic
ก็จริงๆ
ประทับมีความประทับใจตรงไหนบ้าง
ประทับใจฮะจริงๆประทับใจสุดก็ในตัวมีโค้ชคนหนึ่งชื่อวิน
โอ้โห ถ้าทางคนนี้จะหน้าตาดี
เฮ้ย ก็เจอเจอหน้าโค้ชคนนี้ปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจสมัคร
ขอบคุณครับ
อ๋อ โอ้ยอย่างนี้จะน้อยใจได้ป่ะ
โค้ชเจนด้วยครับโค้ชเจนด้วยสองคนนะฮะใคร
<laughs>
สนใจก็ติดต่อได้ยังว่างไง
อ่าได้ได้ได้ขายเก่ง
รอเล่นรอเล่นครับก็เออ
เราโสดนะแต่เรา พี อาร์ ไม่เก่ง
อ๋อโอเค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 
<laughs> โอเคค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ถามว่าไงนะ
กลับไปที่
กลับไปที่คำถามคือ
คำถามว่าความประทับใจอยากทราบความประทับใจนิดนึง
เอ่อ
ความประทับใจในตัว เอส พี ที อาร์ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนตอนแรกเนี่ย ตอนแรกก็ยังยังไม่รู้จัก เอส พี ที อาร์ แต่ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเขาก็เขาเคยเรียนที่ เอส พี ที อาร์ เขาก็เคยชวนผมแหละ แต่ผมก็ยังไม่แบบตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะลง แต่จุดเริ่มต้นเลยนะ ก็คือตอนที่พี่ซันเปิดคลาสเนี่ย เอ็ม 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 คือว่าพอพี่ซันเปิดคลาสปุ๊บเนี่ย คือตัดสินใจเลย ยังไงผมก็เรียน เพราะผมอยากเรียนกับพี่ซัน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้รู้จักกับ เอส พี ที อาร์ แบบจริงๆ เราก็ได้มีความรู้ในเรื่องของการเทรดมากขึ้น ได้มีความรู้แบบ จากตอนแรกที่เราคิดว่าเรารู้เยอะอยู่แล้ว จริงๆพอเรามาเรียนอ่ะเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่เยอะ มันอาจจะไม่ใช่เยอะเสมอไปอ่ะ คือเราคิดของเราไปเองอ่ะ เราคิดของเราเองว่าเรารู้เยอะ
เราคิดว่าเรารู้เยอะแล้วใช่
แต่จริงๆมันไม่ได้เยอะ พอได้รู้จักกับ เอส พี ที อาร์ ส่วนสำคัญก็ในเรื่องของหน้าเทรด หน้าเทรดของผมเปลี่ยนไปเยอะมากครับ
ค่ะ
ก็มีจุดเข้าที่คมขึ้น ได้รู้ว่าเทรนด์จริงๆเป็นยังไง run trend ยังไง สวิงยังไง day ยังไงให้ขายที่ high ขายที่ตอน volume peak ขายยังไงให้คม อะไรประมาณนั้น และส่วนสำคัญอีกอย่างนะฮะ ที่ผมชอบที่สุดเลยในตัวของ เอส พี ที อาร์ เนี่ย คือผมได้ยินประโยคนึงจากพี่ซันน่ะ พี่ซันบอกว่า เอส พี ที อาร์ เนี่ย เอ่อ ไม่ใช่สถานที่ แต่คือผู้คน
แต่คือผู้คน
เฮ้ย คำนี้ผมชอบจริง
จริงค่ะ
เพราะว่า
นี่มันแอสการ์ดชัด
ใช่ เพราะว่าคือปกติอะก่อนที่ผมจะมาอยู่ตรงเนี้ย คือผมเทรดของผมคนเดียว ผมเหงามาก เอาตรง
ขี้เหงา
มัน คือเราทำงานมันก็
<laughs>
อย่างน้อยมีเพื่อนร่วมงานมันก็ดี
ไม่แต่จริงๆการเป็นเทรดเดอร์การเป็น full time trader แต่คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมการเทรดเลยเนี่ยคือมันมันเป็นอาชีพที่เหงาจริงๆนะโดดเดี่ยวเนาะ
เหงา
อ่าแต่การมาที่นี่เนี่ยก็คือทั้งสามท่านเนี่ยก็คืออ่าอย่างอย่างก็คือเราจะมีอย่างพี่ซันเนี่ยก็คือมีจัดทีมเทรดด้วยนะคะให้สำหรับสมาชิกนะเรียนรู้แบบเจาะลึกมากขึ้นนะคะประมาณนี้อ่ะทีนี้คำถามต่อไป
เหงาจริง
<laughs>
ๆอ่ะคือแล้วแต่ละท่านเนี่ยวางแนวทางในการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างครับในอนาคตจากจุดจุดนี้ เริ่มก่อนเลยครับ Lady First
โอเคค่ะ ก็คือของปังปอนนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยปังปอนอะเทรดแบบ swing trade แบบรอบสั้น แล้วก็มีแบบ swing trade รอบกลาง แล้วก็ day trade เป็นหลักนะคะ แนวทางต่อจากนี้ที่ต้องพัฒนาก็แน่แหละ ตอนถ้าเกิดว่าพอร์ตเราเริ่มใหญ่ขึ้นเนาะเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนสไตล์การที่แบบการเทรดของตัวเอง แล้วก็เป็นเรื่องของใจด้วย เพราะว่าอย่าง position ที่เข้าตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น position แบบ position เดิมๆตลอด ก็จะต้องมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยน position มีเอ่อในเรื่องของใจด้วยที่เราต้องที่เราต้องพัฒนานะคะ
ค่ะ
ก็แต่ว่าจริงๆมองว่าการที่แบบตัวเองมาการที่ตัวเองมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาอยู่ในสังคมตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือเหมือนเราสามารถถามจากคนที่แบบเหมือนเขาเคยเจอเรื่องเรื่องเดียวกันกับเรามาก่อนที่แบบมีประสบการณ์มาก่อนที่ให้คำแนะนำเราได้ค่ะ
อืม ใช่เลยค่ะ
ก็เลย ค่ะก็เลยมองว่าก็เป็นเป็นแนวทางในการพัฒนาตัวเองแหละแต่ว่าก็ไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มีแบบคำแนะนำดีๆอยู่แบบรอบๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
อ่ะ น้องขวัญ
ค่ะ อย่างของขวัญนะนะคะ คือก่อนหน้านี้เราเล่นหุ้นเล็ก พอเราพอร์ตโตขึ้น
ใช่ พอพอร์ตโตขึ้น
ใช่ค่ะ sizing ที่เข้า position อะมันเล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ก็เลยมีการปรับสไตล์การเทรดใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าอย่างขวัญนะคะขวัญเอาพอร์ตที่บ้านมาเล่นด้วย
ค่ะ
คือตอนนี้ก็จะกลายไปแบบปรับเปลี่ยนนะคะ ไปเล่นแนวหุ้นใหญ่มากกว่า
ค่ะ
คืออย่างตอนเราเล่นหุ้นเล็กอะคือเราดูกราฟ pure ไม่ดูงบ ไม่ดูอะไร แต่พอเราเล่นหุ้นใหญ่ เราเริ่มจะต้องมีองค์ประกอบรอบด้านมาเกี่ยว ก็คือจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ทำให้เราต้องพัฒนา skill ขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ จะใช้เชิงกราฟอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยพอ position มันใหญ่อะการเล่นหุ้นเล็กบางทีการเข้าออกมันยาก เราก็จะไปเน้นหุ้นใหญ่ ฝึกดูพฤติกรรมของหุ้นใหญ่ แล้วก็กินเป็น run trend คำใหญ่เอา แต่ในภาวะตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเล่นเป็นรอบสั้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ่า ก็เป็นแนวทางการพัฒนาต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ของคุณดุลนะคะ มีไหม
ก็มีมีมีอยู่แล้วฮะ
<chuckles>
<laughs> ก็คือก่อนหน้านี้ครับ สไตล์การเทรดของผมนะ ผมทำการบ้านทุกวัน แปดร้อย ตัวผมดูหมดเลยว่ากราฟตัวไหนเนี่ยที่ผมชอบ
ค่ะ
ผม list ผมตั้ง ผมตั้งไว้เลยว่าผมจะเล่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ถ้ามันมาปุ๊บผมก็ใส่ แต่ว่าจริงๆเนี่ย พอเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น อันนั้นคือหุ้นที่ผมเลือก แต่ว่าความจริงอะธีมตลาดมันอาจจะไม่ใช่
อืม
คือแนวทางในการพัฒนาตัวเองของผมนะฮะ คือตอนนี้ผมดูว่าธีมตลาดแต่ละวัน กลุ่มอุตสาหกรรมไหนคือกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันใช่ในจังหวะนี้ สมมุติเป็นพลังงาน เราก็ต้องเล่นพลังงาน ไม่ใช่แบบเราทำการบ้านสื่อสารมา เราไปเล่นสื่อสาร คือเราก็จะโฟกัสในธีมตลาดเป็นหลัก แล้วก็หาเหลี่ยมเข้าอีกที ประมาณนั้นครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้ตอนนี้ทั้งสามท่านเทรดกันอยู่แล้ว แสดงว่าอยู่เลเวลสามขึ้นไปแน่นอน ทีมโค้ชที่เลือกเนี่ยมีส่วนสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ ในการที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาช่วยในการที่พัฒนาการเทรด พาดูตลาดหรือทำการบ้าน ใครใครก่อนดีครับ
อะอย่างของขวัญนะคะสำหรับ พี ที อ่ะมีส่วนสำคัญมากค่ะ เพราะว่าอย่าง
พีทีคนไหนครับ
อ่า พี ที Top ค่ะ ใช่ค่ะเพราะขวัญเข้าเรียนเข้าปีที่สองตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นพี่วินค่ะ
ไม่ใช่พีพีวินนะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะคือที่ที่ที่การเปลี่ยนโค้ชไม่ใช่อะไรนะคะ คือเหมือนเราอยากได้เทคนิคเพิ่ม
ค่ะ
ใช่เพราะขวัญเข้าปีที่สองแล้ว อย่างอย่างตอนแรกเลยอะค่ะ คือการที่เราได้ Big Shot ตอนนั้นมาเลยอะก็คือเป็นเทคนิคของ พี ที ที่ขวัญเรียนอยู่นั่นแหละ ใช้ วี เอ เข้ามาจับดู volume เข้าอยู่โซนล่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ รอตลาดว่าเขาให้เราเท่าไหร่ ใช่ คือมีส่วนสำคัญมากๆ เพราะว่าแต่ละโค้ชก็จะมีความถนัดในแต่ละส่วนไม่เหมือนกัน คือสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราเอาความถนัดของโค้ชต่างๆอะมาประยุกต์ใช้และให้กลายเป็นตัวเรา
ใช่ใช่อันนี้คือคีย์สำคัญเลยนะคะใช่
ค่ะ
ของน้องปองปอนนะคะ
ของปังปอนนะคะก็ ปังปอนเอ่อสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเลยจากจาก พี ที นะก็คือเหมือนเขาจะเอ่อพาให้เราทำการบ้านแล้วก็ดูตลาดด้วยนะคะเพราะหลักๆของปังปอนตอนที่เข้ามาเนี่ยก็คือปังปอนแทบจะแบบเริ่มจากแบบไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของเทคนิคเลยก็เลยจะเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกับ พี ที เลยค่ะเป็นเอ่อ พี ที ก็จะสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่เริ่มแบบการทำการบ้านการดูหุ้นการแบบดู flow พาเทรดแบบในหน้าเทรดจริงทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มมีมุมมองกับแบบกับกลุ่มหุ้นหรือว่ากับพวกตัวอย่างพวกตัวหุ้นที่แบบ correlation กันหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะแล้วเอ่อหลังจากนี้นะคะก็มีแบบในเรื่องของแผนด้วยอย่างถ้าเกิดว่าบางปอนมีแผนการอะไรที่แบบบางปอนคิดว่าวางแผนเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ไว้แบบนี้ก็เอาไปปรึกษากับ พี ที ก็เลยจะเหมือนสำหรับบางปอนเนี่ย พี ที มีส่วนช่วยบางปอนได้ได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาช่วยแบบช่วยแบบเอ่อบอกแผนให้เราช่วยแบบดูแผนให้เราแล้วก็ตรวจสอบความแบบจุดเข้าที่คมจุดออกที่แบบว่าเอ่อควรจะเป็นได้มากขึ้นค่ะ
ได้ก็เอ่อ ของดุลนะคะ
ครับ ก็ จริงๆผมว่า พี ที เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของแบบอาชีพนี้นะฮะเพราะว่า คือปกติอะเวลาเราเทรดเองอะ ผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนน่ะที่มานั่งจด track record ซึ่งเพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ทำแบบบางครั้งแบบ เราไม่จด เราก็ไม่รู้ว่าเราพลาดเพราะอะไร
ค่ะ
แต่พอเรามี พี ที แบบคอยแบบ คอยช่วยคอยแบบ คอยกระตุ้นอะ ว่าแบบเราต้องลง track record ว่าแบบไหนที่แบบมันมันคือจังหวะที่มันใช่อะเราก็ต้องจำว่าจังหวะเนี้ยมันคือใช่ จังหวะไหนคือไม่ใช่เราก็ต้องจำว่าเราพลาดเพราะอะไร มันก็ทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้ว่าเราเทรดเราได้จากอะไร เราพลาดจากอะไร แล้วคราวหน้าเนี่ยเราจะพัฒนาการเทรดของเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญครับ
ขอบคุณค่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งสามท่านฝากถึงสมาชิกหรือว่าแขกผู้มีเกียรติวันนี้ที่มาฟังนะคะแบบ เอ่อถ้าแบบกำลังสนใจหรือว่ามองหาที่เรียนนะคะ เรื่องการลงทุนนะคะ มีอะไรอยากฝากไหมคะ
ค่ะสำหรับเอ่อพี่ๆเพื่อนๆที่มาฟังวันนี้นะคะ สิ่งที่ขวัญอยากฝากไว้เลยก็คือ ความรู้สำคัญค่ะพี่เจินเพราะว่าสุดท้ายแล้วตลาดหุ้นจะให้เราเท่าที่เรารู้จริงๆ แล้วก็อยู่กับมันให้นานศึกษา
ค่ะ
แล้วสุดท้ายอ่ะเราจะได้ big shot ของเราแน่นอนค่ะ
โอ้ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ของน้องปองปอนนะคะ
ค่ะก็คืออย่างตลาดหุ้นมันเป็นแบบ zero sum game เนาะก็คือจะมีคนที่จะมีทั้งคนที่ได้แล้วก็จะมีทั้งคนที่เสียจริงๆแล้วแบบจากสถิติเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของคนที่แบบลงทุนในตลาดหุ้นแล้วแบบประสบความสำเร็จนะคะก็เลยมองว่าจริงๆแล้วการที่เราแบบลงทุนในตัวเองลงทุนในความรู้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะเหมือนเราพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เอ่อมีสิ่งแวดล้อมที่ช่วยแบบกระตุ้นช่วยกันเรียนรู้ช่วยกันเพื่อที่จะเป็นแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแบบคนที่อยู่รอด
คนที่สำเร็จในตลาดเนาะอืม
ใช่ค่ะก็เลย ก็อยากจะแบบเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะแล้วก็
ค่ะ
อยากจะแบบฝากสังคมที่ เอส พี ที อาร์ เพราะว่าก็เป็นแบบเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้แล้วก็เป็นสังคมที่แบบช่วยเหลือกัน
ได้ขอบคุณมากค่ะแล้วของคุณดุลนะคะอยากฝากอะไรให้กับ ท่านผู้มีเกียรติที่มาฟังวันนี้ด้วย
ก็ <coughs> ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาวันนี้นะครับ น่าจะมีความฝันที่คล้ายกัน ซึ่งก็คือความฝันเกี่ยวกับการเทรด การลงทุน อิสรภาพทางการเงินต่างๆ เพราะว่าทุกคนก็ทำอาชีพเดียวกัน ซึ่งก็คือเทรดเดอร์ ก็ก่อนอื่นขอบคุณมากที่มาวันนี้นะฮะ แล้วก็จริงๆอ่ะในตลาดผมเชื่อว่าหลายครั้งอ่ะมันมีวันที่ยาก บางครั้งผมก็อยากเลิก อยากออกแบบไม่อยากทำแล้วอ่ะอาชีพเนี้ยมันยากจังเลยแบบ อยากปิดจอแล้วก็นอนอ่ะ ผมเชื่อนะทุกคนก็เคยมีความรู้สึกนี้นะฮะ แต่ว่าที่พูดมาเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะบอกว่าในวันที่แบบที่มันยากที่มันแย่ ยังไงทุกคนก็ยังมีพวกเรายังมีกันและกันที่แบบ ทำอาชีพเดียวกัน ยังมีพวกเราที่มีความฝันเหมือนกันแล้วก็พร้อมเดินไปพร้อมกันนะฮะก็อยากอยากจะบอกสู้ๆแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากครับประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้เอ่อสมาชิกทั้งสามท่านนะคะสุดยอดมากเลยนะคะ
ทั้งสามท่านด้วยนะครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากเพจ
ได้ค่ะโอ้ ใช่ใช่
อ๋อมีมีฝากผลงานมีฝากผลงาน
ขอขออนุญาตฝากผลงานแป๊บนะ
เชิญเลยค่ะคุณดุล
โอเคโอเคผมอันนี้ผมก่อนเลยนะ
อ่ะได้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 
ก็ล่าสุดนะครับพวกเราก็อาจจะโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในทีมเทรดของพี่ซันนะครับผมก็ ตอนนี้ผมทำเพจชื่อว่าเพจ Struggle Trader นะครับ S T R U G G L E แล้วก็ Trader ก็จะแชร์มุมมองเกี่ยวกับความรู้ mindset แล้วก็ อะไรต่างๆเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยนะฮะแล้วก็ทุกอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ซันเนี่ยผมจะมาถ่ายทอดในเพจนี้ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับติดตามได้นะครับขอบคุณมากครับผม
ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก็ไปกดใช่ไหมครับไปกดไลค์ถ้าไม่ทั้งถ้าไม่มั่นใจกดซ้ำอีกที
ใช่ครับผม
Favorite ไว้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วของน้องปองปองอ่ะน้องขวัญมีจะฝากเพจด้วยไหม
หนูไม่มีเพจค่ะแต่มี
อ๋อ
แป๊บนึง มีเพจมีเพจอันนี้ Track Trade นะ Track Trade
แท็กเทรด
แท็กเทรดอ่ะ
เมาปันพอร์ตนะครับ
เมาปันพอร์ตอันนี้ของแฟนค่ะ
ได้ได้ได้แท็กเทรด
เอ่อของแฟนพี่ขวัญ
มาปันพอร์ตนะคะแล้วก็ของโค้ชวิน
ข้อมูลดีเหมือนกัน
อ๋อไม่ขอคือของผมกับโค้ชเจนฝากเพจ Super Trader Republic ไว้ดีกว่าครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับผม Super Trader Republic นะครับผมที่ทำให้เรามีวันนี้ครับผม
ค่ะโอเคก็ขอบคุณทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งค่
ขอบคุณนะคร
ครับขอับคุณครับผม
บ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ